สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sunny Review นะครับ ก็เป็นช่องน้องใหม่ละกันนะครับ ที่ตัวผมเองอยากที่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับสอน Tools Marketing นะครับ เครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการทำการตลาดในการทำงานนะครับสำหรับคลิปแรกอันนี้เนาะผมก็อยากที่จะสอนเกี่ยวกับการทำโฆษณาแอด Facebook นะครับ ที่อยากทำจริงๆก็ค่อนข้างอยากทำมานานแล้วแหละ แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำนะครับ ผมว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยคงจะเป็นคนที่ มีความต้องการที่จะขายสินค้าหรือบริการของเรา โดย อยากที่จะสร้างโฆษณาบน Facebook ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะโดนโฆษณาบน Facebook ค่อนข้างเยอะแหละ ถ้าเกิดคุณเข้ามาในวงการจะทำโฆษณาประมาณนี้นะฮะ ก็คงโดนแอดประมาณว่า เนี่ยถ้าเกิดซื้อบริการ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะสามารถเรียนรู้การทำแอด แล้วก็สามารถเอามาขายของได้จริงเป็นแบบหลักล้านบาทเลย ประมาณนี้นะฮะ ก็จริงๆ ก็อาจจะลองซื้อคอร์สเข้าไปได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าการที่เราสามารถทำโฆษณาได้เองเนี่ย หรือเราเข้าใจ metric ต่างๆของตัว Facebook Ad นะครับ ก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถสร้างโฆษณาที่มีประสิทธิภาพได้เหมือนกันนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษานิดนึง ผมเชื่อว่าทุกคนที่ มีมีใจที่จะทำแล้วก็สามารถทำได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็สำหรับคนที่สร้างเพจไปแล้วคงจะคุ้นเคยกับหน้านี้นะครับ คือตัว Ad Manager คือถ้าเกิดเราจะสร้างโฆษณาเนี่ยทุกคนก็ต้องเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอแปะลิงก์ทางเข้าให้ไว้ที่ด้านล่างละกันเผื่อถ้าเกิดคนจะเลื่อนลงไปดูตัว description ข้างล่างนะครับ โอเค วิดีโอนี้อธิบายคร่าวๆ topic นะฮะ ผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ Campaign อย่างเดียวนะครับ เป็น Campaign อย่างเดียวเลย คือไม่เล่าว่า ad set คืออะไร ไม่ไม่เล่าว่า ad คืออะไร คือจะอธิบายตัววัตถุประสงค์ของ Campaign นะฮะ ว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยมันมันคืออะไร แล้วเราจะเลือกเอาไปใช้ทำอะไรต่อได้นะครับ ซึ่งก็จะตอบโจทย์กับคนที่เหมือนแบบยังไม่รู้ว่า เอ้ย ฉันต้องทำโฆษณาหัวข้อไหนนะ ถึงจะสามารถตรงกลุ่มตรงความต้องการที่ฉันจะทำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ต้นก็คือกดที่ตัว create ad นะครับ โอเค ก็จะเด้งมาหน้านี้ อ่าหน้านี้จะมีให้เราเลือกอยู่สองอันนะครับ อันแรกจะเป็นตัว Use existing campaign นะครับ อันนี้เป็นเหมือนแบบถ้าเรามี Campaign อื่นๆที่สร้างไว้แล้ว เราจะสามารถ search ชื่อนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาว่า เอ้ย สามารถ duplicate ตัว Campaign ก่อนหน้านี้มาสร้างใหม่ได้นะครับ แต่อันนี้เราจะมาดูที่ตัว create new campaign กันนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะคนก็จะทุกคนก็จะเห็นแล้วว่า Facebook ก็จะถามว่า what's your marketing objective นะฮะว่าเราจะทำ Campaign วัตถุประสงค์อันไหน ซึ่ง Facebook เนี่ยก็ทำออกมาทั้งหมด สาม อันนะครับ หลักๆ คือตัว Awareness นะครับ Consideration นะครับ แล้วก็ conversion สาม metric นี้มีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก เพราะวัตถุประสงค์เนี่ยก็ค่อนข้างแตกต่างกันและ เดี๋ยวผมจะขออธิบายทีละอันละกันนะครับ โอเค เริ่มต้นผมขอเล่าในเรื่องของตัว awareness ก่อนนะครับ คือตัว awareness เนี่ยมันถูกแบ่งซอยย่อยออกมาเป็น สอง อัน คือตัว brand awareness กับ reach นะครับ คือถ้าเกิดเล่าง่ายๆเนี่ย ตัว brand awareness เนี่ยเหมาะกับคนที่เหมือนเพิ่งสร้างแบรนด์ใหม่ หรือแบบมี new product ขึ้นมานะครับ แล้วก็อยากที่จะสร้างการรับรู้ของแบรนด์ ซึ่งตัว Facebook เนี่ยก็จะมี metric ข้างในที่ชื่อว่า Brand Recall Lift นะครับ ซึ่งมันจะเหมือนช่วยในการสร้างโฆษณาตัวเนี้ยครับ แสดงผลไปหากลุ่มเป้าหมายที่มีแนวโน้มว่าเขาเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา เขามีแนวโน้มว่าเขาควรจะรู้จักแบรนด์ของเรานะ หรืออย่างเช่นถ้าเกิดเราทำแบรนด์เครื่องสำอางประมาณนี้ครับ แล้วเราสร้าง Campaign ในเรื่องของตัว brand awareness เพื่ออยากให้เขาอยากให้ผู้หญิงสมมติครับ เราตั้ง target เป็นผู้หญิงไว้ อยากให้ผู้หญิงกลุ่มนี้มีแนวโน้มว่าจะรู้จักแบรนด์ฉันหน่อย Facebook ก็จะทำการยิงโฆษณาตัวนี้ไปหากลุ่มผู้หญิงที่มีแนวโน้มว่าเขาควรที่จะรู้จักแบรนด์ของเราประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว Reach Reach คืออาเน้นการเข้าถึงของกลุ่มเป้าหมายในปริมาณที่เยอะนะครับ โดยตัว Optimize ข้างหลังเนี่ยที่จะใช้วัดผลเขาจะใช้เป็นตัว cost per impression นะครับ คืออย่างเช่น cost per impression อยู่ที่ สิบ บาท จะมองเป็น สิบ บาทเนี่ย ต่อเมื่อมีคน impression มาแล้ว หนึ่งพัน คนประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะเสียเงิน สิบ บาทให้กับ Facebook คือตัว Reach เนี่ยคือจะเน้นความถี่เลย เขาก็จะมองว่า เฮ้ยเนี่ย คือเน้น เน้น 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 เน้นให้คนรู้จักแบรนด์แล้วให้คนเห็นซ้ำ เห็นถี่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะมีทำให้ตัว frequency ในขาของ Reach เนี่ย หรือความถี่เนี่ยก็จะเยอะมากกว่าตัว metric อื่นๆนะครับ ต่อกันที่ตัว consideration นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลายอันมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกคือตัว traffic นะครับ traffic เนี่ยเหมาะกับคนที่มีหน้าเว็บนะครับ หรือจริงๆจะเป็น ไลน์ แอด ก็ได้นะฮะ คือถ้าเกิดเรามีหน้าเว็บเนี่ย แล้วเราก็มาเลือกใช้ traffic คือเน้นการที่คนเนี่ยจะเหมือน คลิกโฆษณา Facebook เพื่อที่เด้งไปยังหน้าเว็บไซต์ของเราประมาณนี้นะครับ โดย Metric ข้างในของมันเนี่ย ตัว Optimize เนี่ย มันก็จะสาสามารถเลือกได้ประมาณ สอง หรือ สาม ประมาณนี้ครับ เช่น Link click คือคือจะเน้นให้คนคลิก ตรงภาพไหนก็ได้ หรือแบบคลิกคลิกเลย คือเน้นให้คนคลิกเพื่อเด้งไปที่หน้าเว็บของเราประมาณนี้นะครับ กับอีกอันนึงคือตัว landing page ก็คือจะเน้นให้คนเนี่ย คลิกแล้วก็แบบเป็น landing page นานๆ ประมาณนี้ครับ คือเขาก็จะเหมือนแบบมองว่า เอ้ย คนคนนี้มีแนวโน้มว่าจะคลิกแล้วก็ไปอ่านข้อมูลบนหน้าเว็บไซต์ของเราประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่มีหน้าเว็บแล้วก็จะมาเลือกหัวข้อ Traffic ครับผม ส่วนต่อไปเป็นตัวของ engagement นะครับ อันนี้ก็ตรงตัวเลยก็คือ เป็น โพสต์ก็ได้ หรือจะเป็นโฆษณาที่เรามองว่าเรายิงไปแล้ว เราจะเน้นในเรื่องของตัวไลค์คอมเมนต์แชร์นะครับ สมมุติว่าเรามีเครื่องสำอางหนึ่งตัวนะฮะ แล้วเราสามารถเอาดาราเนี่ย มาถือสินค้าได้นะฮะ แล้วเราก็มองว่า เอ้ยเนี่ย ภาพภาพเนี้ยมันต้องเกิด engagement ที่ดีแน่เลย มันต้องมีไลค์มีคอมเมนต์ มีแชร์ที่เยอะมากๆ เราก็จะมาเลือกตัว engagement เพื่อที่ Facebook เนี่ยก็จะยิงหากลุ่มคนที่มีแนวโน้มว่าจะแบบมาไลค์มาคอมเมนต์มาแชร์โพสต์ของเราประมาณนี้ให้มันแบบเกิดเป็นกระแสในณช่วงนั้น หรือจะแบบเป็นเกี่ยวกับโพสต์ในแนวของ educate สมมุตินะคะว่าเราทำโพสต์เกี่ยวกับประกันโควิดช่วงนี้เนาะถ้าเกิดเห็นเยอะหรือแบบการล้างมือเพื่อหลีกเลี่ยงเชื้อโรคประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นว่าเออพวกตัวโพสต์พวกเนี้ย engagement จะค่อนข้างดี คือจะมีคนไลค์ มีคอมเมนต์ มีแชร์เยอะมากๆ จะแบบติดแท็กเพื่อนเยอะมากๆ ซึ่งในส่วนเนี้ยก็จะทำให้มันเกิดการแชร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทำให้แบบคนเนี่ยเห็นโฆษณาของเราเป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว Ad Install นะครับ คือตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีแอปพลิเคชันนะครับ จะเห็นว่าเมื่อก่อนเราจะโดน ad บ่อยมากเลยของ Shopee หรือ Lazada ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีแอปมาก่อนก็จะโดนว่า เอ้ยเนี่ย โหลดแอป Shopee เลย คลิกก็จะเป็นคำว่า install วันนี้พอกดไปปุ๊บก็จะเด้งไปที่ Play Store หรือตัว App Store นะฮะ อยู่อยู่ที่แต่ละตัว mobile ของแต่ละคนมันก็จะทำการเด้งไปเพื่อเน้นการดาวน์โหลดประมาณนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างตรงตัวระดับหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นตัววิดีโอวิวนะครับ อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกันก็คือคนที่เหมือนทำวิดีโอออกมาแล้วนะครับ แล้วก็อยากให้กลุ่มเป้าหมายของเราที่จะสร้างเนี่ย ไปดูวิดีโอของเราด้วยโฆษณา ad นะครับ โดยที่ตัววิดีโอวิวเนี่ยด้านในของมัน Optimize เนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็น สอง แบบนะฮะ คือตัว two second คือจะเน้นคนที่ ดูโฆษณาเราเฉลี่ย สอง วิขึ้นไป ก็จะยิงหากลุ่มเป้าหมายที่จะดูโฆษณาของเราเนี่ย สอง วินะครับ แล้วก็จะ ยิงหาแต่คนนั้นแหละที่เขาจะดูโฆษณาเรา สอง วินะฮะ ส่วน To Pay คือจะเน้นคนที่ มีแนวโน้มว่าจะดูโฆษณาของเรานานมากกว่า สอง วินะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเราแหละ ว่าเราจะเน้นให้คนแบบ เอ้ย มองเห็นบ่อยๆ เออ ก็ two second ก็พอ หรือจะแบบเน้นยิงหากลุ่มเป้าหมายที่เขาจะดูวิดีโอของเรานานนะฮะ ก็จะเลือกเป็น to pay ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว lead generation ตัวนี้คือจะเห็นจะเห็นได้จากโฆษณาอย่างพวกคอนโดที่เหมือนแบบกรอกแบบฟอร์ม เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะครับ คือจะเป็นเหมือนเป็นฟอร์มให้เรากรอกในโฆษณานะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะเก็บฐานข้อมูลของลูกค้านะฮะ ลูกค้าก็จะกรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรอีเมลตามฟอร์มที่เรากำหนดขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วเราก็จะสามารถโทรกลับหาลูกค้าได้ว่าลูกค้าสนใจโปรโมชั่นนี้หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็จะอาจจะเหมาะกับการขายของมูลค่าสูงๆ หรือการแบบ บริการที่เป็น self service ไปบริการถึงที่บ้านเลย หรือแบบอะไรที่อยากให้ลูกค้าลงทะเบียนเข้ามาเพื่อรับสิทธิพิเศษ ก็จะสามารถใช้ตัว Lead Generation ได้นะครับ อันสุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็นตัว message นะครับ คือตัว message เนี่ย ก็จะเน้นยิงหาคนที่มีแนวโน้มว่าเขาจะตอบแชทของเรานะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ย ช่วงนี้คือคนน่าจะโดน ad message เยอะแหละ ที่แบบพอเราคลิก ad ปุ๊บก็จะเด้งมาช่องแชท auto เลยประมาณนี้นะฮะ ก็จะเหมาะกับสินค้าที่อยากที่ที่ที่เหมาะกับการพูดคุยกับลูกค้าเยอะๆนะฮะ แต่จริงๆก็จริงๆก็ดูทุกอันแหละเนาะ เพราะว่าต้องคุยกับลูกค้านะครับ ก็จริงๆแต่ละขาเนี่ยก็จะมีความสำคัญของมันนะฮะ ซึ่งตัวขา message เนี่ยก็จะตอบโจทย์กับคนที่ มีแอดมินคอยตอบแชทนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมองว่าเฮ้ยเนี่ยลูกค้าเป็นหน้าเว็บไม่เหมาะและหรือแบบ engagement ไม่เหมาะและฉันอยากคุยกับลูกค้าเลยประมาณนี้นะฮะ ก็แนะนำให้เลือกเป็นขา ad message นะฮะ เพื่อที่จะเน้นให้คนเนี่ยมาคลิกแล้วก็เด้งมาที่ช่องแชทเพื่อคุยกับเราเพิ่มมากขึ้น นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นขา conversion ขา conversion เนี่ยค่อนข้างคือคือเน้นเรื่องแบบการซื้อแบบเป็นการปิดการขายและ แต่มันจะมีประสิทธิภาพมากถ้าเกิดเราทำ Facebook Pixel ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะขออธิบายในในอีกหลายๆตอนละกันผมว่ามันอาจจะยากเกินไปนะฮะ ก็อย่างเช่นตัวขา conversion เนี่ยคือมันจะทำงานควบคู่ไปกับ Facebook Pixel ผมขอเล่าคร่าวๆแล้วกันว่ามันคืออะไร คือ สมมุติว่าเราทำตัว ad ขา consideration เนี่ย แล้วตัวขา traffic นะฮะ แล้วมีลูกค้าของเรากดเข้าไปที่หน้าเว็บของเราแล้วนะฮะ เราสามารถเข้ามาสร้าง audience ใน Facebook ได้ว่า เอ้ยเนี่ย ฉันจะยิงโฆษณาหาคนที่เข้าเว็บฉันไปแล้วภายใน เจ็ด วัน ประมาณนี้ฮะ ก็จะคล้ายๆกับเรื่องของการ remarketing นะฮะ ซึ่งในตัวขา conversion เนี่ย ถ้าเรามาเลือก audience คนนี้แหละที่บอกว่า เอ้ย เข้าเว็บฉันมาแล้ว เจ็ด วัน ยิงโฆษณาหามันหน่อย มันก็จะเหมือนแบบเน้นที่จะให้ให้โฆษณาเนี่ยยิงไปแล้วก็เอ้ย ซื้อฉันหน่อย ซื้อฉันหน่อยประมาณนี้ครับ อาจจะโดน ad ที่เป็นคำว่า shop now แล้วก็แบบพวกข้อความบน text แบบบนบน artwork ของเราอะครับ อาจจะเป็น text ที่เป็นโปรโมชั่นประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนตัวเอ่อ Catalog Sale นะครับ ก็สำหรับคนที่มี Catalog Shop บน Facebook Page ของเรานะฮะจะเห็นว่าตรง Facebook Page เนี่ยมันจะมีคำว่า Shop นะฮะ แล้วเราก็จะสามารถเข้าไป add product ของเราเนี่ยใน Shop ได้นะฮะ แล้วพอเราตอนเลือกตัว Catalog Sale เนี่ย ก็จะสามารถเลือกตัว Catalog ของเราเนี่ยเพื่อยิงโฆษณาได้นะครับเราก็มาเลือก Target ว่าเราจะยิงเป้าหมายหาใคร ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว Store Visit เนี่ยก็เหมาะกับท่านที่มีสาขานะฮะ ซึ่งมันก็จะเลือกยิงโฆษณาหากลุ่มลูกค้าที่อยู่ใกล้บริเวณสาขาของเรา สมมุตินะฮะว่าเรามีสาขาอยู่ที่สยามพารากอนนะฮะ แล้วลูกค้าเนี่ยบังเอิญอยู่ที่สยามพอดีเลย เขาก็จะโดน ad ว่า เอ้ยเนี่ยช็อปได้เลยที่สาขาสยามพารากอน ประมาณนี้นะฮะ แต่แต่อย่างเช่นถ้าเกิดเรามีสาขาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว แต่เราเข้าไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเหมือนกัน ลูกค้าก็จะไม่โดน ad ของเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้อยู่บริเวณของเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือใน area ที่เรากำหนดไว้นะฮะเขาก็จะโดน ad เฉพาะของสาขาสยาม แต่ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยสมมติ เฮ้ยฉันแบบจะกลับบ้านแล้ว นั่ง บี ที เอส สมมตินะฮะ ลง ที่ไหนดี อโศกละกันสมมติ แล้วก็ลงไปสุขุมวิทนะครับ แล้วก็นั่งรถไฟนั่งไปถึงพหลโยธินประมาณนี้นะฮะ ลูกค้าก็จะโดน โฆษณานะครับ ที่เป็นของสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวเหมือนกันว่า เอ้ยเนี่ยมาช็อปฉันหน่อยที่นี่มีสาขานะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดเร็วไปหรือเปล่า อันนี้มันเป็นคลิปแรกที่ผมเคยทำเลยนะฮะ ก็อยากที่จะอธิบายแต่ละ Campaign เนี่ย แต่ละวัตถุประสงค์เนี่ย มันใช้ยิง ad เพื่อทำอะไรได้บ้างนะครับ ยังไงก็สามารถติชมผมได้ละกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมก็จะ ถ้าเกิดมันแบบ เอ้ย อยากให้แบบอธิบายตรงไหนเพิ่มเติม หรืออยากให้ตรง Facebook เนี่ย เป็นภาษาเป็นภาษาไทยนะฮะ ก็คอมเมนต์ให้ผมได้เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนข้อมูลบนหน้าจอทั้งหมดเป็นภาษาไทยให้ เดี๋ยวผมทำคลิปอีกรอบหนึ่งมาอธิบายให้คนที่สนใจฟังนะครับ โอเค ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของการทำ Ad Set ละกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ